สวัสดีครับ หลังจากที่เฮาสั่งของมา มาไว้ถ้าใช้นะครับ เป็นหยังล่ะ เป็นเครื่องจ้ำแบตครับผม มาไว้บริการลูกค้าครับ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยครับเด้อ อุปกรณ์ครับ ได้มาแล้วครับ เลยช้าหน่อยนึงนะครับ เบิกนี่ สั่งซื้อนี่มาจากเมืองนอกครับผม มานี่ก็ใช้ทุนส่วนตัวครับผม ในการซื้อ ซื้อมาใช้ก็ใช้ทุนส่วนตัว งบส่วนตัวแล้วครับ เนื่องจากหยัง เนื่องจากไว้ให้สิได้มีประสิทธิภาพในการช่วยเหลือลูกค้าครับ ตอนนี้ไปก็ผู้ใดแบตหมด ลูกค้าแจ้งแบตหมด เฮากะไปซ่อยได้ทันทีเลยครับ ตอนนี้เอามาเบิ่งของก่อนว่าของที่เฮาสั่งมาครับ มันสิดีบ่ครับ มันสิดีบ่ มันสิใช้ได้บ่ คือบ่น้อ ของนอกนะครับ นี่ครับ ของนอก คิดจั่งใดครับ ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวจั่งเบิ่งกันครับ ในโอกาสต่อไป เดี๋ยวเราซ่อยเหลือลูกค้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับผม ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ